วันที่ห้าสิบเอ็ดผมก็มาทำหลังคาต่อครับ และหลังจากนั้นผมก็เจาะรูหน้าต่างครับ ซึ่งผมขอบอกเลยว่าผมเจาะไปหลายรอบมาก ผมแก้หลายรอบด้วยครับ กว่าจะได้แบบทำให้มันแบบสวยที่สุดอะครับ เจาะยันเช้าเลย และหลังจากนั้นผมก็ได้ทำการตกแต่งหน้าบ้านครับ ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนขายนกก็ต้องมีคอกสัตว์ครับ แล้วผมก็ไปทุบบ้านบ้านหลังนั้นครับ ที่ part ก่อนผมยังทุบไม่เสร็จ ผมรู้สึกเคืองใจผมก็เลยมาทุบมันต่อครับ ก็มาทำคอกสัตว์ต่อครับ ทำหลังคาเสร็จแล้วก็วางรั้วต่อเลยครับ และในวันที่ห้าสิบสองผมก็ได้มาเพิ่มแสงสว่างให้กับคอกสัตว์ครับ แล้วก็มาชมความสวยงามครับ ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยขนาดนี้แล้วเนี่ย ถ้าเสร็จจะสวยขนาดไหนครับอ๋อผมโม้ไปเองครับ จากนั้นผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันถึงผมเอาแบบประตูรถแบบเปิดปิดได้มามาตกแต่งเป็นกำแพงด้านบนด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมต้องเอามาตกแต่งด้วย แต่มันน่าจะสวยขึ้นแหละครับ แล้วก็ออกไปขุดทรายมาทำกระจกสักหน่อยครับ แล้วก็กลับมาตกแต่งคอกสัตว์สักหน่อยครับ จริงนะครับตรงการตกแต่งคอกสัตว์ตรงวางฟางเนี่ยผมคิดหลายรอบมากจะวางยังไงให้สวย เอาง่ายๆเลยว่าผมออกแบบคอกสัตว์นานกว่าบ้านคนอีกครับ และด้วยความที่ผมก็ยังเป็นผมนะครับ ผมก็หาทางที่แบบจะประหยัดให้มากที่สุดดูสิ เอาบล็อกไม้ยัดเข้าไปแทนบล็อกฟางซะเลยตรงกลาง ไม่มีใครเห็นหรอกครับ ไม่มีใครเปิดดูเลย ไม่มีใครเห็นจริงๆ ตกแต่งยันเช้ามันก็ยังไม่เสร็จเลยอะครับ และผมก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าถ้าเราทำหมู่บ้านแต่ไม่มีผู้อยู่อาศัยมันจะเรียกว่าหมู่บ้านได้ไงครับ ทุกคนก็รู้นี่ผมจะแก้ปัญหาด้วยอะไรครับ ถ้าแบบไม่มี เอ็น พี ซี ครับ ก็คือการทำฟาร์ม เอ็น พี ซี ครับ แต่การทำฟาร์ม เอ็น พี ซี นี้จะเป็นการทำฟาร์ม เอ็น พี ซี แบบประหยัดครับ เนื่องจากผมจะเอาบล็อกเหลือใช้จากหีบของผมมาครับมาทำ อย่างน้อยก็ดีกว่าให้มันนอนแหมะอยู่ในหีบแบบไม่ใช้ทำอะไรแล้วยังรกหีบอีกอะครับ และถ้ำใกล้ๆฟาร์ม เอ็น พี ซี ผมก็มี Netherrack ด้วยครับ ถ้า Netherrack อยู่ใน Overworld มันก็จะมีแค่สิ่งก่อสร้างเดียวครับ ที่จะมีนั่นก็คือประตู Nether ปรักหักพังครับ แต่ผมไม่อยากรู้ครับว่ามันไปอยู่อะไรใต้นี้เนี่ย จากนั้นก็ผมก็ขุดหาหีบสมบัติในนั้นไปยาวๆเลยครับ และแน่นอนครับสิ่งก่อสร้างที่เป็นเอกลักษณ์ของช่องผมนั่นก็คือสิ่งก่อสร้างที่สูงสามชั้นครับ และต้องเป็นรูปแบบกำแพงครับ มันจะมีอยู่สองรูปแบบก็คือรูปแบบแรกนั้นจะสูงสามชั้นเหมือนกัน หรือว่าสามบล็อกนั่นเองครับ และบล็อกที่สองครับที่ความสูงในบล็อกที่สองจะต่อเติมด้วยกระจกกับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นแบบกำแพงเหมือนกันแต่เพียงแค่จะสูงสามชั้น และชั้นแรกกับชั้นที่สองนั้นจะเป็นรั้วรั้วอะไรก็ได้ และชั้นที่สามนะครับก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้ครับ นี่แหละครับ เอกลักษณ์ประจำช่องผม จากนั้นก็ทำการเดินไปขโมยเตียงของบ้านทุกหลังครับ หลังจากที่ผมเห็นเจ้าแมงมุมตัวนั้นแล้วทุกคนก็รู้ครับในซีรีส์นี้ผมกับเจ้าแมงมุมตัวนั้นเป็นยังไงกันบ้าง ผมจะทำทำการใช้แผนโฟกัส สามหมื่นล้าน ไอ คิว ก็คือผมจะกระโดดเข้าไปในบังเกอร์นี้แต่แมงมุมไม่สามารถกระโดดได้แล้วผมจะทำช่องให้ผมตีได้ครับ โดยที่แมงมุมไม่สามารถตีผมได้ ฉลาดแบบนี้ผมไปเป็นพระเจ้าดีกว่าไหมเนี่ย ใช้เวลาล่อมันนานมาก มันไม่ไปผมเลยต้องใช้โฟกัสแผนสอง นั่นก็คือเดินเข้าไปตีโง่ๆเลยครับ แต่ผมก็ไม่คิดว่าผมจะสามารถชนะมันด้วยวิธีนี้ได้นะ แต่มันก็ชนะ จากนั้นผมก็เอาเตียงที่ผมขโมยมาได้ทั้งหมดมาวางในฟาร์ม เอ็น พี ซี ครับ และผมก็เริ่มวางรางรถไฟเพื่อจะเตรียมขนย้าย เอ็น พี ซี ครับ ไม่มีอะไรมากครับ แค่วันนี้ผมก็อยากเปิด shader ในการเล่นครับ คือผมใช้เวลาทำฟาร์ม เอ็น พี ซี เนี่ยครับหลายวันมากครับ ก็คือผมเพิ่งรู้ตอนตัดนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่ามันกินเวลาผมไปขนาดนั้นเลยอ่ะ ผมก็กลับบ้านมาในตอน สิบห้านาฬิกาของวันที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ และในตอนเช้าของวันที่ ห้าสิบแปด ผมก็ออกไปจับม้าครับ ไม่ได้จับม้าหรอกครับ ไปขโมยม้าดีกว่าครับ ไปขโมยม้า เอ็น พี ซี เป็นม้าของผมเอง เอาไปตัวเดียวไม่พอครับ ต้องเอาไปสองตัว ผมก็ได้ทำการผสมพันธุ์ม้าทั้งสองตัวครับ หลังจากนั้นผมก็เดินออกจากบ้านเพื่อมาหาเหล็กครับ หรือว่าเรียกว่าผมจะลงถ้ำหาเหล็กเอง จากตอนนี้ผมอยากทำทั่งตีเหล็กเพื่อไปตั้งชื่อให้ม้าครับ และด้วยความที่ตอนนั้นผมเพิ่งอัปเดต Minecraft หนึ่งจุดแปด มาผมก็เลยต้องทำการอัปเดตเกมครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งผมเตรียมตัวไว้แล้วว่า ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นมากับแมปเอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันผม ผมก็จะเลิกซีรีส์นี้ทันที หรือว่าไปหาซีรีส์อื่นใหม่มาต่อจากซีรีส์นี้ พยายามหาให้แบบตรงกันมากที่สุดนะครับ อะไรเงี้ยเรามาลุ้นกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมจะไม่ตัดต่อจนกว่ามันจะเข้าเกมโอเคครับ ปลอดภัยครับ ซีรีส์นี้ยังต้องเล่นต่อครับ และวันนี้ก็จะเป็นวันที่ผมได้ตั้งชื่อมาครับ ซึ่งผมจะตั้งชื่อมาว่าสกายนะครับ เนื่องจากในซีรีส์นี้นะครับ เอาชีวิตรอด หนึ่งร้อย วันในวันสิ้นโลกเนี่ย ผมไม่ ผมเห็นท้องฟ้า ผมไม่เห็นท้องฟ้าสีฟ้าเลย ผมก็เลยอยากจะตั้งชื่อมาว่าสกาย แต่ผมก็ต้องคัดเลือกม้าที่ดีที่สุดที่จะได้ตั้งชื่อว่าสกายครับ อืม อีกตัวชื่อหน้ายิ้มไปแล้วกันครับความที่ผมอัปเดต หนึ่งจุดสิบแปด มาใหม่ในตอนนั้นผมก็เลยต้องขับสกายนะครับ ไม่ใช่ขับดิ ขี่สกายออกผจญภัยสักหน่อยครับ ผจญภัยในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นี่แหละครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ขี่สกายออกมาระยะหนึ่งจนผมได้เห็นหลุมครับ ผมก็เลยทำการลงจากหลังสกาย จากนั้นก็ล่ามสกายไปครับ ไม่เรียกว่าล่ามดีกว่าครับ เรียกว่าผูกเชือก แล้วผมก็ไปเจอกับถ้ำหินงอกหินย้อยครับ ซึ่ง มันอันตรายมากครับสำหรับผมเนื่องจากผมไม่อยากตายที่นี่เนื่องจากแถวนี้มีลาวาด้วยเห็นไหมครับ ถ้าตายของตกลาวาผมเลิกเล่นแน่นอน หยอกหยอกหยอกครับ ผมไม่เลิกเล่นหรอกครับ ผมจะทำให้ถึงหนึ่งร้อยวันให้ได้เลย ผมก็เดินเล่นแถวๆนี้แหละครับ ผมก็ได้ไปเจอภูเขาที่สูงเวอร์วังอลังการมากครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มากๆเลยครับ และตรงภูเขานั้นมันก็มีถ้ำครับ ถ้ำหินงอกหินย้อยเหมือนกัน แต่เพียงแค่อันตรายน้อยกว่า ผมก็เลยเข้าไปสำรวจซะเลย ซึ่งของในนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่การลงถ้ำปกติครับ ไม่งั้นผมจะเอาภาพมาให้ดูสักแป๊บหนึ่งครับ สำหรับช่วงสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับ และผมก็รีบขี่สกายกลับบ้านครับ กลับมาถึงบ้านก็เปิด shader เล่นเกมสักหน่อยครับ และผมก็ได้พบกับศัตรูตัวเก่าของผมใช่ครับ ทุกคนรู้ครับมันคืออะไรก็คือแมงมุมตัวนั้นนั่นเองครับ แต่ผมก็ไม่สนใจผมก็กลับมาสร้างบ้านหลังที่สองต่อครับ และก็เริ่มวางพื้นบ้านครับ และผมขอบอกเลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยผมลบแก้ไขใหม่ไปหลายรอบมากครับ ก็คือถ้าใครคิดไม่ออกว่าผมจะสร้างบ้านแบบไหนก็คิดถึงบ้านเรือนไทยเอาไว้ครับ บ้านบ้านแบบบ้านไทยสมัยก่อนนะครับ คิดถึงแบบนั้นเอาไว้ผมจะสร้างแบบนั้นเลยครับ เล่นไปเล่นมาผมก็อยากจะเอา shader ออกครับ เนื่องจากผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะ lag นิดหน่อยครับ อืม ก็พอลื่นขึ้นอยู่นะครับ อืม ผมขอถอนคำพูดครับ หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จผมก็มาสร้างบ้านต่อครับ คือผมก็ไม่รู้นะครับ ผมบอกไปยังแต่ผมเสียเวลากับการทำพื้นบ้านหลายรอบมากครับ หรือว่าเสียเวลาไปหลายวันเลย ไม่ถึงวันหรอกครับ แค่แบบหลายนาที แค่ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างเสียเวลาครับ คือแบบคิดซะว่านานมากแล้วกันนะครับ กว่าจะปอกเปลือกไม้ กว่าจะแบบทำให้ตัวบ้านแบบตามที่ต้องการครับ กว่าจะคิดแบบบ้านได้ กว่าจะไปดูบ้านทรงไทยได้ครับ โอ้โห เยอะเลย ไม่มีอะไรมากครับ บ่นให้ฟังเฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ อย่าไปสนใจเลยครับ ผมแค่บ่นให้ฟังเฉยๆครับ ตบปรสิตเล่นแต่เช้าเลยครับ และผมก็เริ่มปฏิบัติการปล้นบ้านครับ เพราะว่าแถวนั้นตอนที่ผมเดินไปผมตอนที่ผมตบปรสิตอะครับ มันมีบ้านหลังนี้อยู่ครับ ผมก็เลยเข้าไปปล้นซะเลย และผมก็ไปเห็นแมงมุมตกน้ำครับ ด้วยความที่ผมได้เปรียบผมก็เลยได้ใจครับเลยผมเลยเข้าไปตีมันใกล้ๆทั้งๆที่แบบตอนที่อยู่บนบกนี่ ตายด้วยความรวดเร็วครับ ไม่เป็นไรครับมันอยู่ในน้ำก็คือ เอาเป็นว่าเสมอกันแล้วกันครับ เพราะว่ายังไงผมก็ชนะอยู่แล้วเนาะ ถ้าชนะอยู่แล้วในน้ำนะครับ แต่ถ้าอยู่บนบกผมตายร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ถึงจะมีโล่ก็ตามครับ ก็สร้างบ้านต่อครับ และผมก็เลือกใช้บล็อกฟางในการทำกำแพงครับ เนื่องจากบล็อกฟางผมมันเหลือเยอะอะครับ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็ตีวัวเล่นซะเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ ทุบแก้ทุบแก้จนกว่าแบบจะพอใจมากที่สุดครับ และด้วยความนี่ไม่ใช่วิดีโอสอนสร้างบ้านครับ ผมเลยไม่พูดอะไรเยอะงั้นผมก็เป็นว่าผมมาปูพื้นต่อแล้วกันครับ แล้วก็บ้านข้างบนก็เสร็จแล้วเหลือแค่การตกแต่งกับวางบล็อกอาชีพครับ ในเช้าวันถัดมาผมก็ได้ขี่สกายไปฟาร์ม เอ็น พี ซี ครับ แค่แวะไปวางเตียงเพิ่มแค่นั้นแหละครับ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีของวันที่หกสิบสี่ ผมได้ทุบบ้านออกครับ เนื่องจากผมวางพลาดผมก็เลยต้องทุบทั้งหลังเลยครับ จากนั้นก็สร้างใหม่ให้มันเหมือนเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีแก้ไขเสร็จเรียบร้อยครับ แต่แก้ไขเสร็จนี้ก็คือยังไม่ได้รับการตกแต่งนะ แค่แก้ไขให้แบบขยับไปนิดนึง ยังไม่ได้ตกแต่งครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีของวันที่หกสิบสี่เริ่มทำหลังคาบ้านครับ และไม้ผมก็หมดแล้วผมก็เลยจะต้องนอนเพื่อข้ามอีกวันเพื่อไปตัดไม้ครับ ณ เวลาหกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเริ่มทำการตัดไม้ครับ ณ เวลาสิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีของวันที่หกสิบห้าเริ่มมาทำหลังคาบ้านต่อครับ ทุกคนเห็นกวางตัวนั้นไหมครับ ถ้าใครสังเกตเห็นทุกคนจะเห็นว่ามันหมุนอยู่ตลอดเวลาเลยตอนที่ผมครับ สร้างครับ มันหมุนตลอดเวลาน่ะ มันยังหมุนอยู่เลยครับ กวางตัวนั้นน่ะ สิบแปดนาฬิกาของวันที่หกสิบห้าเริ่มตกแต่งห้องใต้หลังคาครับ และก็ตกแต่งหลังคาด้วย ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตกแต่งหลังคาจนเสร็จครับ และผมก็ได้เข้าไปวางโคมไฟเพื่อการตกแต่งภายในบ้านครับ ณ เวลาหกนาฬิกาสิบหกนาทีเริ่มทำให้บ้านนั้นมีอาณาเขตมากขึ้นเพื่อเตรียมทำแปลงผักครับ หรือเรียกอย่างนึงว่าขยายอาณาเขตบ้านเพื่อเตรียมตัวทำแปลงผักนั่นเอง ณ เวลาเก้านาฬิกาศูนย์สามนาทีผมได้ทำการออกไปตัดไม้ต่อครับ จริงๆครับ ป่าแถวบ้านผมมันแบบจะไม่มีต้นไม้ให้เหลือแล้ว ถ้าผมตัดหมดผมคงต้องไปตัดไม้แบบไกลบ้านมากๆเลยครับ แบบไกลมากๆผมน่าจะต้องเสียเวลาเยอะมาก ผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมลง add-on ตัดไม้มันจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า มันน่าจะใช้ไม่ได้มั้ง เนื่องจากมันเป็นแค่แท่งไม้ มันไม่ใช่ต้นไม้อะใน mod ใน add-on วันสิ้นโลกเนี้ย มันไม่มีใบไม้เลยมีแต่แท่งไม้ครับ มองไกลๆเหมือนกับศาลพระภูมิเลยครับ มาก็ให้อาหารวัวครับ ให้วัวแบบมีจำนวนเต็มกำแพงนี้ไปเลยครับ อาจจะเอาวัวมาแทนชาวบ้านก็ได้ครับ ใครจะไปรู้ ในเมื่อถ้าผมหาชาวบ้านไม่เจอในแบบเกือบวันสุดท้ายวัวจะเป็นชาวบ้านแทนครับ ในเวลาหนึ่งทุ่มของวันที่หกสิบหกผมก็ได้ทำการวางรั้วแล้วก็ตกแต่งบ้านต่อครับ เวลาประมาณสามทุ่มผมก็ได้เริ่มทำแปลงผักครับ การสร้างบ้านก็ต้องมีการลบและแก้ใหม่กันบ้างครับ มันไม่มีแบบทำครั้งเดียวสวยหรอกครับ นอกจากเขาจะวางแผนมาดีแล้วครับ แต่ผมก็คือแบบคิดปุ๊บทำเลยไม่ได้วางแผนอะไรเลยครับ งั้นก็เอาเป็นว่าบ้านหลังนี้สร้างเสร็จในวันถัดมาแล้วกันนะครับ ในวันที่หกสิบเจ็ดนี้ผมก็ได้ขี่สกายเพื่อไปให้แครอทกับ เอ็น พี ซี ครับ ผมนี่ชอบบ้านหลังนี้จริงๆเลยมองไกลๆเหมือนศาลพระภูมิมากเลยครับ ผมรู้สึกเสียดายเลเวลผมเลยเอาอุปกรณ์มา enchant ถึงว่ามันจะ enchant ได้แบบของไม่ค่อยดีก็ตามครับ ก็ดีกว่าปล่อยให้เลเวลมันมันแบบเสียไปอะนะครับ และบ้านหลังต่อไปที่ผมจะทำก็คือบ้านของ เอ็น พี ซี อาชีพนักตกปลานั่นเอง และอาชีพนักตกปลาก็ต้องมีน้ำใช่ไหมครับ ผมก็เลยวางแผนว่าผมจะสร้างบ้านที่แบบเป็นบ่อน้ำอะครับ ใช่ บ้านที่แบบอยู่กลางแหล่งน้ำเลยอะครับ ผมก็เริ่มทำการออกแบบบ่อครับ ว่าจะให้บ่อมีรูปแบบไหนแล้วก็ขนาดเท่าไหร่ครับ แต่ความลึกก็ค่อยคิดไว้ที่หลังครับ ตอนนี้เอาไว้ขนาดไว้ก่อนอย่าเพิ่งคิดความลึกครับ และนี่ก็เป็นวันแรกครับที่ผมได้เปิดกำแพงออกมาครับ ใช่ ผมก็ไม่เคยทุบกำแพงที่ช่วยปกป้องผมมาแบบหลายวันมาเลยนะครับ แต่ผมต้องทุบจริงๆ เนื่องจากหมู่บ้านนี้มันต้องเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่ครับ และกำแพงแค่นี้ไม่พอแน่นอน แล้วก็ลบแก้ขนาดบ่อพอสมควรอยู่ครับ ก็คือแบบลบแก้นานมากครับ และก็ได้เวลาเติมน้ำในบ่อครับ และในที่สุดบล็อกดินที่ผมเก็บไว้ในกล่องมาอย่างยาวนานก็ได้ใช้ประโยชน์ก็วันนี้แหละครับ ผมจะได้ใช้แบบในการทำให้พื้นที่มันเรียบขึ้นครับ และผมก็อยากจะบอกว่าคลิปวันที่หกสิบเจ็ดถึงวันที่หกสิบเก้านั้นผมถ่ายแล้วอยู่ดีๆแอปมันหายจากนั้นก็ขึ้นว่าวิดีโอนี้ไม่รู้จักก็คือเสียสองวันนั้นไปเลยครับ ผมก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ งั้นเราไปดูเรื่องราวของวันที่เจ็ดสิบกันเลยนะครับ sorry จริงๆครับ ความเป็นจริงวันนี้ยังเป็นวันที่หกสิบเก้าก่อนครับ ที่ผมบอกเจ็ดสิบก็คือ เพราะว่าวันที่หกสิบเก้ามันกำลังจะหมดครับ วันไม่งั้นผมจะบอกเลยว่าเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีในวันที่หกสิบเก้านั้นผมได้ออกไปขุดดินข้างบ้านครับ แล้วก็ทำบ่อให้มันลึกขึ้นนะครับ ก็ทำอยู่นานเลยครับ เนื่องจากมันทำใต้น้ำครับ และผมก็ได้เริ่มทำการตกแต่งบ่อครับ ให้มันสวยงามขึ้นครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่แค่มาผมไม่อยากให้มันมีแค่ดินอย่างเดียว เนื่องจากแม่น้ำใน Minecraft มันก็ไม่ได้มีแค่ดินเป็นส่วนประกอบอย่างเดียวครับ มันก็ยังมีเคกรวดทรายผสมอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ผมก็อยากทำให้มันเหมือนอันนั้นเลย เหมือนแม่น้ำใน Minecraft เลยครับ แต่นี่คือบ่อน้ำเล็กๆ ก็กะว่าจะลงน้ำไปหาเคอย่างสันติครับ แต่ในเมื่อบนบกศัตรูของผมก็คือแมงมุม ในในน้ำศัตรูของผมก็คือปลาฉลามครับ เนี่ยแหละศัตรูของผมมันมีแค่สองตัวนี้แหละ แมงมุมกับฉลามนี่แหละครับ ในน้ำก็เป็นฉลาม คือมันผมลงน้ำปุ๊บ มันพุ่งมาโจมตีปั๊บ ขนาดผมอยู่บนบก มันพยายามจะเกียกตะกายขึ้นมาบนบกอะครับ คิดดู และสิ่งที่ผมเสียใจก็คือของที่มัน drop ไม่สามารถใช้อะไรได้เลยจริงๆ เนื่องจากผมค้นหาสูตรการ craft และผมไม่เจออะไรเลย ถ้าใครรู้ข้อมูลก็บอกด้วยนะครับว่าไอ้ครีบฉลามที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมที่ drop จากตัวมันเนี่ยสามารถทำอะไรได้นะครับ เพราะผมมีในบ้านเยอะเลย และการขุด clay ที่แท้จริงก็เริ่มขึ้นครับ ซึ่งก็ใช้เวลาขุดนานมากเลยครับ เนื่องจากมันทำใต้น้ำครับ แล้ว clay มันกระหย่อมหนึ่งมันมีไม่เท่าไหร่เองครับ แล้วผมก็ต้องเอามันไปอัดบล็อกอีก มันก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ clay ในน้ำก็ต้องมีปลาครับ ผมก็แวะจับปลาแซลมอนไปสักหน่อยครับ ปลาอะไรก็ได้ครับ แต่ขอไม่ให้ใช่ปลาตัวนี้ก็พอ เพราะมันน่ารำคาญมาก มันก็เป็นอีกครั้งนะครับที่ Focus สองห้าห้าศูนย์ Minecraft รอดพ้นจากการตายนะครับ ว้าว เลือดเหลือแค่หนึ่งหัวใจเอง โดนแมงปอสะกิดนี่ทีเดียวตายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่แย่กว่านั้นก็กระโดดตกจากตรงเนี้ยตายแน่นอน ไปพบพระอินทร์แน่นอนครับ กระโดดตกจากตรงเนี้ย รู้สึกผมจะลืมสิ่งมีชีวิตใต้น้ำอีกตัวนึงที่ค่อนข้างน่ารำคาญเหมือนกันนั่นก็คือปิงครับ แต่ผมไม่ค่อยเจอมันบ่อยนะ แต่ความน่ารำคาญที่มันรำคาญกว่าฉลามคือมันมาไม่ได้มาตัวเดียว มันตัวเล็กครับ แล้วก็ค่อนข้างเร็วครับ แต่คือมันเลือดน้อยครับ แต่มันผมไม่เคยเห็นมันเกิดเยอะ ผมก็คิดว่ามันไม่น่ารำคาญเท่าฉลามนะ แต่เพียงแค่ถ้ามันเกิดมาทีเดียวก็น่ารำคาญมากอะครับ เป็นอีกครั้งนะครับที่ Focus สองห้าศูนย์ Minecraft ตายในซีรีส์นี้นะครับ คือตอนแรกผมก็คิดว่ามีโล่มันจะช่วยครับ ที่ผมเข้าไปแบบปะทะมันใกล้ๆตอนนั้นก็คือมีโล่คิดว่ามันจะช่วยครับ ใช่ครับมันช่วยครับ แต่มันไม่ช่วยจากตัวข้างหลัง ข้างหลังพุ่งมาอย่างกับ The Flash กัดทีเดียวตุ้มตาย ไปมีปัญหากับสัตว์นานาชนิดใต้ทะเลมามากมายแล้วครับ ก็มาตกแต่งบ่อปลาต่อครับ ไม่ใช่บ่อปลาดิ บ่อน้ำครับ บ่อน้ำ น้ำแบบนี้ปลาไม่น่าจะอาศัยอยู่ได้นะเนี่ย ตกแต่งบ่อน้ำเสร็จอะไรก็ไม่รู้ทำให้ผมอยากไปเนเธอร์ครับ อ้อ ผมเพิ่งจำได้ ผมจะไปหา glowstone เอง ผมจะไปเช็คว่าใกล้ๆมี glowstone หรือไม่ ในเนเธอร์ผมก็มีศัตรูเหมือนกันครับ มันก็คือดวงตาบินได้นั่นเอง ทำผมเกือบตายแล้วมันเกิดกันเยอะมากเลยด้วยนะ และวันนี้ก็แหละครับ เป็นวันที่ผมรู้คุณสมบัติพิเศษของเจ้าแมลงเต่าทองหลังเขียวตัวนี้นะครับ คือมันถางต้นไม้เราครับ มันคือมันถางพืชผักเราครับ ถ้ามันถางเฉพาะต้นที่โตนี่ผมแบบจะไม่ว่าอะไรเลย ผมจะเก็บมันไว้ทำฟาร์ม แต่มันแม้แต่เพิ่งปลูกหรือยังไม่ปลูกอะไร หรือว่าเพิ่งโตยังไม่โตอะไรมันก็เก็บหมดครับ เหมือนกับมันเดิน ผมว่ามันไม่ได้เก็บมันเดินมั่วแล้วมันชน แต่ผมก็จะนับว่าเป็นคุณสมบัติพิเศษของมันเนื่องจากใน add-on นี้ผมเห็นแค่มันตัวเดียวที่สามารถทำได้ก็คือทำลายผลผลิตเรา มันคือศัตรูพืชที่แท้จริง เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการปลูกพืช ผมเปลี่ยน skin แล้วน่ารักไหมอะ ตัวผู้หญิงสีม่วง วันนี้หนูนะคะก็ออกไปตัดไม้หน้าบ้านค่ะ ตัดไม้หน้าบ้านเสร็จก็ไปทุบบ้าน เอ็น พี ซี ต่อครับ เนื่องจากผมขี้เกียจไปตัดไม้ที่ไหนไกลครับ และอีกอย่างบ้าน เอ็น พี ซี มันมีแบบผลิตภัณฑ์ไม้หลายอย่างมาก เช่นไม้บันได สแลบ ขี้เกียจคราฟเองครับ แล้วก็จะได้ไปขุดหินในตัวด้วย บ้าน เอ็น พี ซี นี่มีทุกอย่างจริงๆ ในวันที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ ในเมื่อบ่อน้ำทำเสร็จแล้ววันที่ เจ็ดสิบสอง เนี่ยผมก็เลยคิดว่าจะสร้างบ้านกลางน้ำครับ แต่ผมก็กำลังนั่งออกแบบอยู่ครับว่าจะให้เสาบ้านมันอยู่ตรงไหนดีครับ ให้บ้านมีลักษณะแบบไหนครับ ถึงจะเหมาะกับบ้านกลางน้ำ ค่อยๆสร้างไปครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะผมว่าถ้าเราสร้างช้าๆมันอาจจะสวยก็ได้ ถ้าเราสร้างรีบๆอาจจะไม่สวยครับ ผมคิดแบบนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมเอาแนวคิดนี้มาจากไหน บ้านหลังนี้ก็เสร็จเร็วที่ผมคิดนะครับ ที่เสร็จเร็วก็คือนับแค่ตัวบ้านนะครับ ไม่นับบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำโอ้ นานมาก คือบ้านแต่ละหลังนี่กินเวลาไปหลายวันมาก ร้อยวันของคนอื่นนี่ก็คือแบบสร้างบ้านได้แบบ easy มาก แบบแป๊บเดียวเสร็จ แต่ผมนี่กินเวลาไปหลายวันมาก บ้านแต่ละหลังนี่ คือจริงๆนะ เอาชีวิตรอดร้อยวันของคนอื่นเนี่ย ผมขอพูดแป๊บนึง เอาชีวิตรอดร้อยวันของคนอื่นเนี่ยคือแบบครบหนึ่งร้อยวันปุ๊บ โอ้โห เป็นอาณาจักรแบบ อาณาจักรแบบเหมือนกับมีคนนับล้านอยู่ในนั้น แต่ร้อยวันของผมนี่เหมือน แต่สำหรับร้อยวันของผมก็คือแค่ปักท็อตเองก็คือแบบไม่มีบ้านอะ เอาชีวิตรอดใน เอาชีวิตรอดปกติผมอะเกินร้อยวันแล้วยังไม่มีบ้านอยู่เลยครับ คิดดู แค่ปักท็อตแค่นั้นเอง ใช่ แค่นั้น ปักท็อตวางเตียงวางหีบวางโต๊ะครับวางเตาอบ อันนั้นก็คือบ้านแล้ว เพราะว่า เราสามารถพกเตียงไปนอนที่ไหนก็ได้ไง โอเคครับบ่นให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวคลิปนี้มันจะสั้นเกินไปครับ สร้างบ้านแบบตากแดดตากฝนครับ ไม่เว้นกันเลย แบบฝนตกก็ยังจะสร้างครับ คือผมอยากจะสร้างหมู่บ้านให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยวันให้ได้ไงครับ ผมไม่เคยสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย โครงการที่ใหญ่มากจะเสร็จทันหรือเปล่าผมยังไม่รู้เลย ต้องใช้กำลังใจจากผู้ชมแล้วแหละ ก็คือการกดไลค์ กดติดตาม แล้วกด Subscribe นะครับ คนที่ไม่อยากกด Subscribe ผมก็อยากให้กดนะครับ ปีนี้ผมอยากให้ถึง หนึ่งพัน ซับนะครับ หรือไม่ก็แบบให้ถึง หนึ่งพัน ซับเร็วที่สุดนะครับ ก็ช่วยผมหน่อยแล้วกันครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับคำถามแรกครับ มันเกิดได้ไงในบ้านก็ออกจะสว่าง ผมก็สงสัยเหมือนกัน มันสว่างจริงๆนะ มันเกิดได้ไงผมยังสงสัยอยู่เลย วันนี้เป็นวันปล่อยสัตว์ครับ ผมก็ได้ปล่อยวัวที่อยู่ในกำแพงออกมาครับ ก็ขึ้นอยู่กับมันครับ มันจะเดินออกมายังไง ใครวัวตัวไหนที่เดินออกมาจากกำแพงเรียบร้อยแล้ว จะเป็นตายร้ายดียังไงก็เรื่องของมันครับ เนื่องจากผมจะปกป้องแค่วัวที่อยู่ในกำแพงเท่านั้น เพราะว่ามันคงไม่มีตัวอะไรมากินวัวหรอกมั้ง นอกจากแอดออนปรสิตที่ผมลงไปเนี่ยและผมก็ได้ทำการใช้ดินทั้งหมดในบ้านครับให้เป็นประโยชน์เนื่องจากมันค้างแหมะอยู่ในหีบมานานแล้วผมก็เลยเอามาปูพื้นซะเลยครับ จากนั้นผมก็ได้สร้างบ้านหลังถัดไปครับ แต่อันนี้อย่าไปเรียกว่าบ้านเลยครับ เนื่องจากในหัวผมว่าผมจะสร้างหอคอยครับ แบบว่าหอคอยแบบมีคนอยู่แล้วจากนั้นก็ยิงพวกสิ่งมีชีวิตที่เป็นภัยต่อวิลเลจเจอร์ลงมาก็คือไม่มีใครยิงเองนั่นเองครับ เนื่องจากผมก็ไม่มี snowman ด้วยมันก็เป็นคิดซะว่ามันก็คือหอคอยที่มีคนยิงอยู่บนนั้นแล้วกันครับ แต่ไม่มีคนยิง โอเคนะครับ เข้าใจกันนะครับ และดูสิครับ จนกว่าจะตีเสาที่สี่จนเสร็จครับ และผมก็เริ่มปูพื้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาจะหนึ่งทุ่มอยู่แล้วครับ และดูเจ้าแมงมุมตัวนั้นสิ วันนี้มันมาหาผมถึงที่เลย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเกิดได้ไง แต่มันเปิดผมก่อนเลยครับ นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับ ไงเจ้าแมงมุมคิดว่ามีขาแล้วเฟี้ยวมากเหรอ อุ๊ย กดผิด คิดว่ามีขาแล้วเฟี้ยวมากเหรอ อยู่ในน้ำนายก็กากมากเพื่อน เพราะว่าเราอะถึงว่าเราจะแพ้นายบนบกแต่เราก็สู้ชนะนายในน้ำ คิดว่ามีขาแล้วว่ายน้ำเร็วมากเหรอ มีมากกว่าแต่กับว่ายน้ำช้า ว้าย แบบแบบแบบตายเลย ทุกคนดูสิผมเจอเจ้าปรสิตตัวน้อยด้วย และมันก็กลายเป็นควันในที่สุด กลับบ้านมาผมก็โดนแมลงสาบปีเตอร์นับไม่ถ้วนโจมตี จากนั้นก็โดนเจ้าแมงมุมโจมตีด้วยครับ แบบนี้เลย โอ้โห มันรุมซักขนาดนี้ใครจะไปรอด แล้วผมก็โดนปีเตอร์ฆ่าตายครับ แล้วผมจึงต้องนอนในที่สุดครับ เพื่อให้มันข้ามวันนี้ไปให้เร็วที่สุดครับ ผมก็สงสัยเหมือนกัน ผมก็ปักท็อตสว่างนะปีเตอร์เกิดได้ไง กว่าจะชนะมันได้ก็นานเอาเรื่องเหมือนกันครับ ผมอยากรีบให้บ้านหลังนี้มันเสร็จครับ ไม่ใช่สีหอคอยนี้มันเสร็จผมก็เลยมาสร้างหอคอยให้มันสูงขึ้นครับ ตกแต่งเหมือนบ้านทุกหลังครับ ขอบไม้ครับ มีขอบเป็นแบบบล็อกไม้เต็มๆเลยครับ แล้วก็ปวดหัวเรื่องการออกแบบโคมไฟพอสมควรเลยครับ แล้ววันนี้ผมเป็นอะไรไม่รู้ผมได้ขี่สกายออกไปวิ่งเล่นครับ วิ่งเล่นในตอนกลางคืนนี่แหละผมอยากรู้ว่ามันจะมี monster ใหม่ๆโผล่มากระทืบผมหรือเปล่า ผมเลยจะต้องรีบไปที่จุดที่ผมตายให้ได้เร็วที่สุดครับ ระหว่างทางก็มีเรื่องกับแมลงปอแถวนั้นบ้างครับเป็นบางครั้งครับ และในที่สุดผมก็ได้เจอกับม้าแสนรักของผมจนได้ครับ เก็บของแบบไม่มีอะไรมารบกวนครับ เนื่องจากซอมบี้น่าจะ respawn หายไปแล้วล่ะครับ ไม่ใช่แล้วล่ะครับ เพราะมันหายไปเลยครับ ใช่มัน respawn ไปแล้ว เพราะมันอยู่ห่างจากผมตั้งเยอะแน่ แต่หอกมันก็ยังอยู่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ออกเดินทางมาได้สักแป๊บหนึ่งครับ มันก็มืดซะแล้วครับ ผมเลยจะต้องนอนให้มันจบวันนี้ไปครับ เจอกันวันที่ เจ็ดสิบห้า และวันนี้ผมก็ได้เปิด shader เล่นครับ เนื่องจาก shader นี้มันลื่นมากๆครับ คือมันไม่ทำให้ lag ครับ เหมือนกับ shader อื่นที่ผมเอามาเล่นใน add-on นี้ครับ เพราะว่า shader ก่อนหน้านั้นที่ผมเล่นใน add-on นี้คือ lag มากๆเลยครับ ผมน่าจะรู้ได้เร็วกว่านี้นะครับ มันทำให้โลกสดใสขึ้นเยอะมาก เยอะมากเลยครับขี่สกายออกมาสักแป๊บหนึ่งครับ ผมก็ไปเจอกับบ้านอิฐครับ ก็เข้าไปขโมยของสิครับ รออะไร ขี่ออกมาสักแป๊บหนึ่งครับ ก็เจอกับไบโอมดอกไม้ครับ เก็บดอกไม้ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ครับ เนื่องจากแถวบ้านผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาดอกไม้ยังไงครับ ถ้าใครอยากได้ shader อันนี้เล่นแล้วก็ไปโหลดที่ใต้คลิปครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ เป็นคลิปของผมเองทั้งในนั้นทั้งสอนโหลดแล้วก็สอนลงครับนะครับ ไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ shader นี้ และในที่สุดผมก็เดินทางกลับถึงบ้านจนได้ครับ ให้อาหารวัวนิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยหรอกครับ ทั้งคอกนี้เลยครับ เอาไปแปะไว้หน้าประตูบ้านเลยนี่ นี่ไปแปะหน้าประตูบ้านประตูเปิดธงไม่เป็นไรด้วย สุดยอดไปเลย และในที่สุดวันที่ เจ็ดสิบห้า ก็ได้จบลงครับ เล่นครับมันยังไม่จบครับ โอเคครับ ไปเจอกันวันที่ เจ็ดสิบหก ถึงวันที่ หนึ่งร้อย ในคลิปหน้านะครับ